น้องชายเอสสุระเอ้ยเอ
สวัสดีครับ แอ๊ดเทวดา
แอ๊ดเทวดา ต.สุรัตน์
ตอนแรกผม
กี่มาภาคนี้กี่ไฟต์แล้วน้องชาย
สามไฟต์ครับ
ผลเป็นไงบ้าง
ก็เสมอหนึ่งแล้ว
ชนะสอง
นะ
รู้สึกว่าร่างกายจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆดีวันดีคืนเลยนะ
ครับ
วันนี้หนักใจตรงไหนบ้างครูยก
ลูกเตะขาครับ
ผมแค่เตะขาเอง เราทำท่าจะมาแล้วก็เหลี่ยมหักเหลี่ยมที
ครับ
อาชีพมีไหมวันนี้
อาชีพจากเฮียสุรัตน์สามหมื่นบาท
พิกัดนี้เป็นเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ได้ครับสิบสี่สิบห้าสิบหกได้
ก็ได้ น่าจะชิงแชมป์ได้แล้วนะเนี่ยจากฝูงไปทราบไปอ๋อน่าจะปังตอร้อยแปด
ครับปาครับ
พูดถึงเกมบนเวทีครับจังหวะไหนที่เรากดดันมีไหม
ก็กดดันนะครับลูกเตะขา
ลูกนอกจากลูกเตะขามีลูกไหนไหม
ก็มีหมัดมีครับ
มีหมัดนะมีหมัด
มีหมัด
เอาละครับแอ๊ดเทวดาวันนี้มาร่างกายดีเต็มที่อยากเจอใครบ้างครับ ผมไฟต์ต่อไปนี่
ก็อยากแก้มือแผ่วๆใช่ครับ
อ๋อปลาคาร์ฟอะนะ
แต่ว่า
ปะครับไว้ช่วงนี้ปะครับนี่โดนอะไรก็เมาไปเมามาแล้ว แต่วันนั้นเราแพ้รามเนินนะจำได้อยู่
ใช่ครับ
โดนโดนเออโดนนับเออ
ไปโดนนับยกแรกครับ
อ๋อ
ไปพลาดโดนนับยกแรก
แต่แกมือหน้าสู้ได้ชั่วโมงนี้เราก็สดเหลือเกินนะครับผม
อืมครับ
ครับ
ทำสำเร็จอยากจะขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ขอบคุณเฮียสุรัตน์แล้วก็ขอบคุณพี่ลงพี่ก้าวแล้วก็พี่น้องในค่ายทุกคนครับที่ช่วยกัน
อืมวันนี้อาชีพมีไหมสถานครับ
มีสามหมื่น
จากใครครับผม
เฮียสุรัตน์ครับ
เยซูเอาหัวหน้าค่ายอาชีพก่อนชกนะ
อืม
ชอบตั้งแต่ก่อนเช้านะครับ
ครับ
อืมโอเคครับสวัสดีครับผมน้องชาย
ครับ